กราบสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็อยู่กับข่อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ข่อยอยู่ตลาดเซโนพี่น้องตลาดเซโนเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่สองเป็นกลุ่มกับวันเกิดข่อยพี่น้องเอ้ยก็เลยสิมาซื้อข้าวปุ้นเมื่อสู่แม่กินแล้วก็พ่อกินอ้ายกินน้องกินเออนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิมื้อมาซื้อใส่แอลมื้อให้คุณหมูเพราะเพราะว่าคุณหมูบ่มีใส่แอลใส่พี่น้องเอ้ยนี่ก็มาฮอดตลาดเซโนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็ขายดอกงองกระเป๋าถ้าผู้ใดอยากอวยพรวันเกิดก้อยเดี๋ยวสิเอาเลขบัญชีให้โอเคเอ้ยวอลเล็ตนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกะสิไปกับสาวน้ำคือเก่าโอเคไป
คนก็หลายอยู่เพิ่นมาซื้อต่อไปมัดข้าวก็มี
ได้ค่าเสียหายค่าบาดเจ็บก็ไปจอดก็ไปบอกเนาะ
อืม
ก็ลงไปแนะนำบอกว่าให้จอดบ่อนนั้นมันอันตราย
เพิ่นประกาศอยู่ทางใด
ย่านรถมาเกาะมาตามเอาเนาะแล้วก็มันบังหน้าห้าน แม่ค้าเจ้าขายจะเข้าก็บ่ได้รถทางรถมาจอดขวางอยู่ กูจะเข้าก็จะเข้าหาบ้องนี่เว็บว่าปุ่นโตห้านเว้ย รถจอดออกหมดเลยเจ้าของห้านที่ออกก็ยังออกบ่ได้ที่บ่ ได้เขา
ว่าเธอรถหลายแฮะ
แล้วก็ถ่ายเอาหน่อยดิ
รถหลายเหลือหายพี่น้องเอ้ยรถก็ได้หม้องจอดรถนะ เอาสิ
นี่ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ รถจักรก็หลายคันอยู่ได้นะ ใช่ผ้าปิดปากเด้อเฮ้ยโควิดกำลังมาเด้ ค่อยสิไปหาซื้อ สายแอลหรือว่าเข็มขัดเมื่อ เมื่อให้คุณหมูนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคุณหมูใส่เข็มขัดขาดแล้วก็ค่อยก็ขาดคือกัน คือได้เห็นในคลิปก่อนหน้า นี่จะเป็นกฎระเบียบ กฎระเบียบ
คือของเขา เขาคือเขาเลย เข้าใจง่ายๆนะ คือตามที่ข้าพเจ้าแข่งขันเนาะ ในทางมันยายบอกคนแข่งขันแต่เอาเขาที่ปฏิบัติกัน ส่วนน้อยพอสิมีโอ้ ดีแต่โอ้ก็อยากเห็นที่หันเด้มันคือว่าเป็นระเบียบครับแต่ตัวอ่าตรงสเปคที่ว่าทางตลาดเป็นจัดสรรไว้ให้บ่มีเลยบ่ค่อยได้ยินบ่ได้เลย ได้ยินแล้วโอ้ค่อยจะย้ายออกย้ายตัวห้านตัวนั้น
ถุงเท้าดิเฮ้ย
อืม
เพราะว่าจะ
มันหนาววะอยากชื่อถุงเท้า
อืม
ขายเกียร์ป่าคือการอ่านเกียร์ต่ำตัวนี้ก็เบิ่งคือคือกัน
นี่ดิเฮ้ย สะ สั่นนะนี่
หมู่ผู้หลายคน
ใช่
อ่าเป็นหมู่กิโลกิโลเห็นบ่เนาะตัวนี้
มีสิบคู่แม่นบ่แม่ ได้ตัวข่อยใส่นะ
หมู่ใหญ่ความ
สิบคู่
ยาวอยู่หน่อยเส้นมันคาดยาวออกมาเป็น
อยากได้แบบไหนเอ่ย
ห้าสิบเซนเป็นเมตรก็ดีตัวนี้
เจ้าจะเอาบ่เฮ้ย
คือ บ่แม่นว่าเฮาค้าขายผู้เดียวในสถานที่ตลาดเนาะเฮาค้าขายหลายคนหลายบ่อหลายห้าง
สิบคู่สิบแปดพันพี่น้องเอ้ย
ดังนั้นสำคัญหลักๆก็คือ
แสดงว่าคู่หนึ่งก็บ่ถึงสองพัน
ระเบียบเนาะ ได้บอกมันถึงมีระเบียบในการคุ้มครองออกมา บ่ว่าจะสถานที่ตลาดของพวกเฮาวางระเบียบในการคุ้มครอง สำนักงานรัฐองค์การต่างๆต่างๆบริษัทต่างๆเพิ่นก็มีระเบียบในการคุ้มครองของ
โอ้เพิ่นมีเงินอีกเด้อฮะ
หืมจะสิเบิ่งเงินข่อย
เพิ่นเนาะ ต้องเข้าใจนำกันเรียกว่าไป
โอ้มีเงินอีกเด้อฮะ
สำนักงานรัฐต่างๆเพิ่นมี
คนแบบเจ้าก็มีเงินคือกัน
คู่มือให้บอก
<laughs>
ไปพัวพันเวียกงานเอกสารต่างๆนำรัฐลูกส่งเข้าไปเพิ่นบ่ได้ให้เข้าได้
เงินข่อยเชื่องไว้แต่เฮิง
เจ้าได้ ถงไม้ถงกระทงระดับเจ้ผู้พาย
บ่ให้เข้า บ้านตามระเบียบเนาะสิ่งของประเพณีผู้หญิงที่ต้อง
สาวเสื้อเพิ่นบอกอยู่แล้วว่าซื้อมาให้แหน่แต่ว่าข้อยบ่มีเงิน
มีสิ้นเนาะง่ายๆเนาะ
ถุงเท้านะก็ปั่นกันติ
บ่ได้ให้ซื้อแต่สองเพิ่น
ผู้ชายก็ต้องแต่งตัวสุภาพ
อันนั้นแล้วซื้อเมื่อก็แบ่งกัน
บ่ละ
ที่นุ่งมันใส่ส่งสารเครื่องไปพัวพันราชการมันก็บ่อยากเหมาะสม
สิบสามสิบสอง
เห็นบอกมันมีหมดระเบียบของเพิ่น
ไปเด้อ
เนาะดังนั้นก็มาเว้าเกี่ยวกับ
ครีมปรุงจะเบิดเลยเฮ้ย
อืม
อ่าต้านการอัคคีภัยเนาะ
เอาสิ ฮะ
อืม ปัญญาของบ่มีเงิน
จะชื่อไปใช่นี่เด้นี่ สิบห้าพันหนึ่ง
นุ่งเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ได้เฉยได้นี่หนึ่งเจอข้าวป่ะ เดี๋ยวจ้านะมาดิเฮ้ยมันหนา มันบางตัวนี้ เอาดินี่
บ่สิหลายเงิน
ฉันบริมีช่วงนุ่งนะ
บ่มีก็บ่มีแล้ว
สาวน้ำเลือกซื้อเสื้ออ่องพี่น้องเลย
เสียของ
ใช้ชื่อเสื้อมาให้วิวปะ
เสียมาเวียกันนี่นะ แต่เดือนเนาะ
มันใหญ่โพดแต่ว่า
เดือนล่ะ สี่เดือน สี่เดือน
เอายังเพิ่นถามนะเฮ้ย โอ้ยได้แล้วเกือบ เออใครใส่อยู่เนี่ย โอ้ใส่เอวน้อยเฮ้ย ยังมีแต่ตัวน้อยนี่เด้ตัวใหญ่
จะเอาอย่างไงคือเด็กเล็กตลอดกระเดีย
ก็ทำนี่เลยใส่เอว ตัวน้อยนี่ตัวได้ตัวน้อย
ตัวน้อยสามสิบห้า
โอ้ตัวใหญ่เด้
ห้าสิบห้า
โอ้
ฮัดเถอะ
ตัวนี้เด้
สามสิบห้าพัน
เออบอกเอาดอกจ้ะ โอเค
ยังซื้อคือเสียงยังสิหาของปี
เสือเช้าห้าพัน เช้าพัน ใส่แอลก็แพงแพงพี่น้องเอ้ย จนบ่ได้ชื่อแล้วมันแพงโพด ไปหาอาหารมาถึก
กันได้จังหวะ ฮะ นี่ก็เลยแล้วไซส์เอาคุณหมู สามเซน
หาอาหารที่ถูกที่สุดพี่น้อง หาอาหารที่ถูกที่สุดก็ได้สามเส้นห้าสิบห้าพัน เกือบสองร้อยพี่น้อง
ใช้งานทางหลังนะคะ
ฮะ เฮ้ยไปซื้อกระซื้อให้แม่ได้ไหมตัวเล็กตัวเย็น
ยี่ใส่กระเสือ
นี่ดิทางนี้เลย
ทำไม อ๋อ นะ
เอาดิ
อืม
หมวกนี่ฮะพวง ซื้อหมวกให้แน่ เฮ้ย เอ้า
เอาแม่แม่สิบหกพัน ห้าทุ่ม ห้าแล้วไปเป็นดา มันตีนบอกเอาถุงมือ ถุงมือห้าพัน อันนี้ก็ห้าพัน
เจ้ามือดำบ่เฮ้ย
เขาเกี่ยวเขาเป็นคออยู่ฝีมือขวาฮะ
โอ้โอ้เอาเอาจัน
กันอยู่ เอาตัวนี้เนาะ
พวกทำเนี่ยไป ห้าพัน
<laughs>
มันใหญ่โผล่น้องเว้ยคนนี้
บ่ใหญ่
สิใหญ่ยังห้าพันนี่เด้เด้เอาถุงมือ สามพัน
เอาสามพันดิเฮ้ยจ้ะ
อะไรจะเอามือขวามันเป็นสายสามสาม
อ้าวเหี้ยอีกแล้ว นี่ก็ซื้อถุงมือ ซื้อถุงมือไป ไปใส่เกี่ยวข้าวพี่น้อง เอาตัวใด
นี่ตัวนี้แหละมันจังไหม
จะมีอยู่บ่เงินนะ
มีอยู่
อ้าวเงินผลทอนค่อยกินนี่จ้ะค่อยไว้ใช่ หรือเจ้าก็มีตังค์หัก โอ้เลาะจนสิเบิดเงินแล้วเคยยังบ่ได้ได้หยัง
เจ้าน่ะแม่หมวกค่ะว่าสิซื้อหมวกซื้อซอยแม่ใน สิบห้าพันกีบแม่ขาย
เฮ้ยใจเย็นก่อน บ่เอาดอกแม่ขอบใจหลายๆ ไป
อันนี้ก็สิ
ได้อย่างนี้แหละ
ถุงมือมือใส่เกียวเขา
เออเท่าไรนี่ไอ้
สามสิบหกพัน
โอ้ หอยไว้เฮ้ย แพงเด้
เดี๋ยวนี้ตัวสามพันก็มีรุ่นราคาถูกก็มี
มันคนซาไปก็มีแล้วไป
อยากได้อย่างนะเลือกเบิ่งเด้อ
บัว
โอ้ยยังหรอกคนไป
นี่ใช่เอาอยู่นี่ก็มี มันจะเป็นโซนขายพวกผักพวกผลไม้เฮ้ย
มันกับปุ่นมันบ่ปัญหาดอกคะแนนเฮาเฮ็ดอันนัวปานใด แนมหาถึงตัวบ่เห็นไปก็คนแห่
ไข่ลูก
ถ้าใครจะมาต้องใส่ผ้าปิดปากเลยพี่น้องเพราะคนหลายหลาย จะหน่อยติดโควิดโความามันยาก บ่มีดอก
นี่เลย
เออ
เบิ้งไปถามเพิ่น
สีเขียวดิเฮ้ยเอาสีเขียว สีเขียวได้จังคือของแม่
ปากกาตัวนี้นะ ตัวใหญ่ๆนี่นะราคาเท่าไหร่
บอกเอาเลย
สามสิบห้าบ่ได้บ่
ไป เบา แพงโพด ของปาวันสีฉากนะ แพงหลายฮักบ่ซื้อที่ แพงโพดกับเอาพี่น้องเลยเพราะว่าสิ่งที่เพิ่นฝากมาเพิ่นเว้าราคามาทำนั้นทำนั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยห้านี่ ให้มันติ อืม เพิ่นอันนั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเล็กน้อยมาขอเงิน ชีวิตยังมีคนน่าสงสารหลายพี่น้องเอ้ย สาวน้ำเอาเงินให้สองพัน
ห้าบ่สาม สามได้แล้วจะยังวางอยู่หัน จงเอาไว้อยู่ห้าบ่สาม
สิกินเบิดบ่เฮ้ย เบิดบ่นั่น วันเกิดตาโอลิกินยังวันเกิดตาโอลินี่
กินกับปูน
วันเกิดตาโอลิกินข้าวปุ้น
บ่มีเคิร์กมีเค้กหรอกจะมีเงินบ่
สิเฮ็ดจัง
ให้ค่ะ
น้ำบ่เอาซอยแม่บ่ล่ะ
บ่เอาดอกเจ้า โอเคไปไปซื้อผักซื้อนี่มี
ขอยไปเอา ที่ปรุงก็เมิดแห้งเลยแด
เออยังนมบักลายได้
เออ อยู่ปุ่นนะ
แย่เราได้ขั้นบ่ได้นมบักหัวลายนี่เนาะมันให้เราได้ ซื้อกะปิดิ
ก็ปียังไง
นี่เด้ กะปิแล้วก็ผักพริก ซื้อให้เบิด นี่ นี่นะ เท่าไหร่บ่อ้าวก็ถึกแท้ปีอีช่างถึกแท้มักถั่วดินบ่นะวะบักถั่วดิน
โอ้สวยมีแต่งามๆว่าจะซื้อมาไว้
โอ้ยโอเคพี่น้องตอนนี้ก็ได้มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปตลาดก็คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยหลายแห้งเติบ
ม่วนอยู่แล้วเนาะบ่ได้ไปเฮิงไปเทื่อหนึ่งซิ
อืมบ่ได้ไปหึงแล้ว
เป็นเดือนพุ่นน่ะมา
ใช่ใช่มื้อนี้เป็นวันหยังนะ
วันเกิด
วันเกิดข่อยบ่
เออ
มื้อนี้เป็นวันเกิดข่อยพี่น้องเอ้ยข่อยก็เลยนี่ไปซื้อใช้กระปุ้นนั่น
พูด
โอ้กระปุ้นอยู่พุ่นพี่น้องซื้อกระปุ้นมาห้าโลพี่น้องห้าหกสามสิบกะสามสิบพันเนาะ
อืม
สามสิบพันแล้วก็ซื้อกระเทียมนี่พี่น้องแล้วก็เข็มขัดนี่เข็มขัดมาให้คุณหมูเพราะว่ามีอันอ้ายใจดีคนหนึ่งฝากเงินมาให้คุณหมูพันหนึ่งพันบาทนะนะแล้วก็ซื้อเข็มขัดนี่เลยแล้วก็จะเอาเงินมาให้คุณหมูพร้อมต้องขอขอบใจเพิ่นเลยเด้อจังไดก็นี่พี่น้องแล้วก็กระเทียม
แล้วก็ส่งมักบิ้ว
ส่งเชือกวิวบักน้อยๆเด้นี่ล่ะพี่น้องไอ้ค่อยก็อันนั้นแล้วมาฮอดเดือนแล้วก็บ่ได้ถ่ายหลายเพราะว่ามัน
เขาเปิดตู้เนาะ
อันนั้นหลายเออเขาเปิดเสียงเพลงดึมๆอยู่ถ้าผู้ใดอยากอวยพรค่อยก็อวยพรได้เด้อในคลิปจังใดจังใดก็โอเคเนาะคลิปนี้เนาะจังใดก็คลิปนี้ก็สิมีเพียงจำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ